อ่ะพี่ปิ๊บคะขอถามถึงเรื่องข่าวนิดนึงค่ะล่าสุด
ข่าวเรื่องอะไรครับ
ภาพหลุดออกมาพี่ปิ๊บกับสาวคนหนึ่งซึ่งไม่ใช่ภรรยาพี่ปิ๊บทราบเรื่องนี้ไหม
ไม่มีหรอกครับ สาวอะไรส่วนใหญ่ก็ทำงาน
เขาบอกว่าเป็นผู้จัดการส่วนตัวของพี่ปิ๊บ
ไม่ใช่ผู้จัดการทำงานด้วยกันครับ อยู่ในทีมเดียวกันทำธุรกิจด้วยกันครับ
แต่ภาพมันเหมือนแบบว่าควงแขนอะไรเงี้ยค่ะคนก็เลยอาจจะเข้าใจ
ควงแขนมีทำไมผมไม่เคยเห็นเลยควงแขนจริงๆเหรอไม่น่าจะมีหรอกไม่มีหรอกครับ
ใครๆหลายคนก็เลยมองว่าเอ๊ะคนนี้จะเป็นผู้หญิงเข้ามาในชีวิตพี่ปิ๊บ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มีครับ ไม่มีเลยช่วงนี้ทำงานจริง ๆ ผมเนี่ยกลับบ้านสี่ห้าทุ่มทุกวันเลยฮะทำงานตอนนี้ก็มีภาพยนตร์เรื่องนี้พอหมดเรื่องนี้ก็น่าจะโล่งขึ้นนิดนึง
แต่กับกับภรรยานี่กลับมาเป็นปกติ
นะครับ เหมือนปกติที่เคยให้ข่าวไปครับ
เรียกว่าตอนนี้สถานะของพี่ปิ๊บกับ
พี่ปิ๊บมองกล้องหน่อยค่ะ
เออ
ภรรยาเป็นยังไง
ก็ถามก็พูดไปแล้วไงว่าเหมือนปกติที่เคยให้ข่าวไป ก็เหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไรครับเนอะ
มีไม่มีคนเข้ามาในชีวิตผู้หญิงอะไร
ไม่มีตอนนี้เนี่ยทุ่มให้กับงานจริง ๆนะครับ เพราะว่าโปรเจกต์หรือว่างานที่ทำอยู่เนี่ย มันทำระยะสั้น
ค่ะ
ทำระยะสั้นแล้วมันก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ระยะสั้น แต่ว่าระยะสั้นของมันเนี่ยเป็นระยะสั้นที่ต้องใช้เวลาเยอะ
อืม
ต้องทุ่มเทให้กับมันนะครับ ก็เลย
ซีเรียสไหมคะที่มีข่าวนี้ออกมา
ซีเรียสไหมคะที่แบบว่าเหมือนมีข่าวคนจับตาเรื่องผู้หญิงอะไรของเรา
ไม่ซีเรียสอะไรแล้วครับ ไม่ซีเรียสอะไรแล้วครับพอพอเราเป็นผอไปเรียบร้อยแล้วก็มีอะไรก็ว่ามาเลยฮะทั้งเฟอร์บี้ทั้งอะไรก็รับได้หมดนะครับ
ถูกจับตามองมากขึ้นนะคะพี่
ใช่ใช่
กลัวมี
อืม
ใช่
ปัญหากับภรรยาไหมคะพอมีข่าว
ไม่มีอะครับ เพราะว่าจริง ๆ บอกตรงๆ เรื่องนี้ผมกับภรรยาเนี่ยมันไม่มีอะไรเลย คือเขารู้ดีว่าผมเป็นคนยังไง ไม่ใช่คนที่แบบ <laughs> จะเป็นแบบว่าเหมือนในละครเนี่ยมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ
พี่ปิ๊กค่ะจากวันนั้นที่ออกมาพูดว่าเออแบบภรรยาค่อนข้างจะเครียดที่เป็นข่าวว่าจะมาได้หรือไม่ได้มาตอนนี้พอได้พูดออกไปวันนั้นแล้วภรรยาโอเค
ครับ อืม ฮะ มันทุกอย่างมันก็ดีขึ้นนะครับ ก็สงบเงียบขึ้น แล้วก็จริง ๆ ภรรยาผมก็เป็นคนที่ทำงานเยอะเหมือนกัน เพราะฉะนั้นในตัวงานเนี่ยแหละครับทำให้เราไม่ได้แบบมีเวลาไปโฟกัสอย่างอื่น
อืม
แล้วก็เรื่องของสื่อต่างๆ ก็เสพน้อยจริงๆ <laughs> อยู่เดียวผมอยู่แต่อย่างเงี้ยผมก็ไม่ค่อยได้เสพสื่อเลยครับ อืม